กลับมาอยู่ต่อในช่วงนี้ครับโอ้โหมานั่งหล่อล่ำบึกอยู่ข้างๆเราสองคนกันเลยทีเดียวนะฮะคุณรอน AF
ครับผม เย้
สวัสดีครับ
นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ห่างหายไปนานคือมาอีกครั้งนี้นี่หุ่นนี่ฟลัวจนครีเอทีฟเราน้ำลายยืดกันหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นครับหุ่นฟัวคืออะไรครับ
ครับผม
เดี๋ยว
หุ่นดีมากหุ่นดีมาก
คือแบบหุ่นดีมาก เนี่ยยืนขมับกันมุบมุบมุบกันอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ แม่ไม่รู้ว่าแบบว่าฟัวรอนหรือว่าอะไร
ครับ
ครับผม
หุ่นฟัว
นะ
วันนี้คือเรื่องว่าสุขภาพอะไรเงี้ยดีฟิตเต็มร้อยเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับผม
วันนี้มากับซิงเกิลใหม่นะครับพร้อมหรือยัง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวในรอบ5ปีของรอนเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับก็คือ
จริงๆคือที่ผ่านมาก็มีคือเหมือนไป featuring กับเพื่อนๆมาบ้างแต่นี้เป็นซิงเกิลเดี่ยวอันแรกเลย
ใช่ครับมีบ้างครับ ใช่ครับก็ซิงเกิลนี้ครับซิงเกิลพร้อมหรือยังเนี่ยผมหายไปประมาณ5ปีเพราะว่า
กับ
ช่วงหลังเนี่ยผมไปทำงานทางด้านการแสดงมากขึ้นครับจิ้มได้ครับจิ้มได้ครับ
อ๋อ
จิ้มดูเหมือนว่า
นี่ก็แอบฟัวอยู่เหมือนกันนะ
แอบปัว แอบปัว
ผมก็
เข้าใจความรู้สึกแล้วอะ
อ๋อ โอ้โห
ว่าทำไมแบบว่า
พี่โตเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
อ๋อ ดูดิโหแล้วนั่งใกล้กันแบบ คนละเรื่อง
เฮ้ยไม่ต้องเปิดดึงลงดึงลง
สูสีสูสี
ครับผม
สูสีเลย
เหรอ
เดี๋ยวให้รอน
ตาย
โอ้ยฟัวจริงนะฮะเดี๋ยวจะ
โอ้หุ่นโคตรเสียเลย
ครับ
โอ้รอนนะโอ้
โอ้ช่วงที่ผ่านมานี่ก็ไป
พิธีกรชายที่เปลี่ยนรสนิยมไปกันหมดเลยเนี่ยที่ผม
ครับผม
ไม่เคยเจอผู้ชายแมนๆหุ่นดีๆแบบนี้
ครับผมเอไทม์เราก็ย่อๆเราชื่ออีกหนึ่งอีกอันหนึ่งที่รู้จักกันคือเป็น
ครับผม ครับผม
ทำไมครับ
เกไทม์เนี่ยแหละครับผม
เอาเหรอครับ
ครับผม
ไม่ใช่
ตอนนี้ก็เปลี่ยนอ่ะมาพูดถึงซิงเกิลพร้อมหรือยังดีกว่าเป็นไงบ้างซิงเกิลนี้ครับ
ครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับที่ผมเขาเรียกว่าห่างหายไปนานแต่ว่าเราก็อยากจะทำเพลงเป็นแนวเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดย้อนหลังไปตอนบ้าน AF ครับผมเป็นนักละฝันคนหนึ่งที่ชอบเต้น แต่หลังๆเนี่ยคือคนจำไม่ได้แล้วว่าผมเต้น
เพราะว่าห่างหายไปการแสดงซะเยอะ
ครับ ใช่ครับอย่างบางคนเขาไม่เห็นตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงแล้วแบบเฮ้ยเต้นได้นะอะไรเงี้ยคือจะไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่แต่ว่าอย่างแฟนคลับเองเนี่ยเขาก็จะเห็นอยู่ว่าคือเราอยากทำเพลงแนวเต้นอยู่แล้วครับใช่ก็กลับมาเต็มเหนียว
แสดงว่าเพลงนี้คือแดนกระจุยกระจายเลยอารมณ์มานี้
กระจายเลยครับผม
ครับผม
โอ้นะแล้วพูดถึงเนื้อหากันหน่อยดีกว่าครับเนื้อหาของเพลงนี้นี่พูดถึงเรื่องราวประมาณยังไงฮะ
ครับ
ก็เนื้อหาของเพลงนี้นะครับพร้อมหรือยังมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประมาณว่าคือผมเนี่ยประมาณว่าเราไปชอบผู้หญิงคนนึง ทีนี้เราก็เจอเขาแหละเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าไปจีบเขาเราก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคุณเราพร้อมหรือยัง
แม่
เป็นประมาณนี้ครับผม
ทีมงานเราก็พร้อมแล้วนะรอนพร้อมหรือยัง
ครับผม พร้อมมาเลยครับ
นั่งยืดอยู่นะหลายคนเลย
ครับผม ทีมงานเราตอนนี้เลยขั้นหิวแล้วนะฮะ จะโหยแล้วตอนนี้
พร้อมมากนะเตรียมชุดเชิ้ตพร้อมต้องบอก
ออกทางโหยแล้ว ครับผม
พูดถึงแนวดนตรีหน่อยดีกว่าคือเป็นแนวแดนซ์เนี่ยดนตรีจะประมาณไหนบ้างครับ
ครับ ครับอย่างเพลงนี้นะครับเป็นดนตรีคือเป็นหลักๆเป็นแนวป๊อปแหละแต่ว่าคือการเต้นมันก็ดึงสามารถเอาหลายๆอย่างมาผสมผสานกันครับดึงเอาอาจจะเป็นแบบว่าเป็นมีแบบฮิปฮอปมีแจ๊สมีอะไรเงี้ยมาผสมผสานกันคือเราเน้นแค่ว่าเราอยากจะโชว์เรื่องของความแข็งแรงของ body ของเราแล้วก็ความสนุกสนานที่คนดูเนี่ยเต้นแล้วก็เต้นตามได้ครับ
นี่
ใช่แบบนั้น
จริงๆก็แบบว่าคือฟิตมาเพื่อที่จะปล่อยซิงเกิลนี้ด้วยเหมือนกัน
ด้วยครับด้วย
นะฮะ
ในทางที่ตัวเองถนัดนั่นเองนะฮะ
ครับ
ใช่
แหมลองสักฮุกได้ไหมฮะสำหรับเพลงนี้นะ
ได้ครับผม
คือโชว์เหมือนถึงสอนพี่โต้อย่างนี้แหละฮะ
ประมาณยังไงบ้าง ร้องก่อนร้อง
อ๋อเหรอเอา
ร้องก่อนใช่ไหมครับ
ฮุกหนึ่ง
เอาเป็นฮุกแล้วกันนะครับผมก็เป็นประมาณหนึ่งครับมา
ได้ครับ
one two three four พร้อมฉันพร้อมฉันพร้อมแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
ดี
เยอะ
พร้อมและพร้อมใช่ไหมมา flirt กันดูสักครั้ง
ก็
อยากไปให้มัน sweet come on the floor แล้วไม่ต้องยัง Are you ready เธอน่ะพร้อมหรือยัง ประมาณนึงประมาณนึง
speed เพลงนี่กระจุยกระจายเลยเนี่ย
ถูกต้อง
เพลงแดนซ์กระจายครับผม
พุ่งไปเลยเนี่ย
โอ้นี่คุณผู้ชมบางทีแฟนคลับจะบอกคือเราไม่ได้ให้ดูแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้ามีแน่นอน
มีเต้นโชว์ให้ดูด้วยต่างหาก
ใช่แต่ช่วงนี้เดี๋ยวขอคุยกันก่อน
เดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์ ได้ครับ
ครับผม
พูดถึงเพลงนี้เนี่ยรอนก็เป็นเหมือนแบบเป็นนักเต้นถนัดในการเต้นอยู่แล้วมีส่วนร่วมหรือว่าอะไรเกี่ยวกับในเพลงนี้มีการออกแบบท่าเต้นอะไรเองบ้างไหม
ครับ ครับอย่างในส่วนของเพลงนี้นะครับผมเองก็มีโอกาสเขาเรียกว่าเราได้เสนอแนวคิดครับแล้วก็ว่า
ครับ อืม
อย่างเช่นแบบเฮ้ยเพลงนี้เราอยากจะโชว์อะไร
อืม
ผมก็บอกกับทางโปรดิวเซอร์ครับแล้วก็ตัว choreograph ท่าเต้นเนี่ยบอกเขาว่าเราอยากจะไม่อยากให้ท่าเต้นเนี่ยมันยากมากเพราะว่าอยากจะให้คนดูเนี่ยดูแล้วคือสามารถเต้นตามได้ด้วย
อ่า
แล้วก็ให้เห็นเรื่องของความแข็งแรงครับแล้วก็
ครับ
คือเราอาจจะดูแบบเฮ้ยแข็งแรงสดใสเฟชชี่อย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าแบบดูเท่ๆด้วยประมาณนั้น
อ่า อืม
แหมจาก step ที่จังหวะการร้องของคุณรอนเมื่อสักครู่นะถ้ามีเต้นตามไปด้วยถ้าคุณผู้ชมทั้งร้องทั้งเต้นตามคุณรอนผมว่าลมออกช่วงล่างปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลยเดียว
ครับ
ครับ
หมายถึงลมอะไรฮะ
อันนี้ ลงมาเลยครับ
ครับจะ ตดเนี่ยแหละครับผม ไม่ต้องอ้อมแล้ว
มันต้องแบบว่าขยับกันเยอะ
ขยับขยับ
ใช่ไหมแล้วอย่างนี้คือต้องนานไหมอะเพลงนี้กว่าจะถูกใจเพราะว่า5
นะ
ปีเลยนะ
โอ้โห
คือรอนแบบว่าเพลงไม่ได้ถูกใจหรือว่าเราไม่มีเวลาหรือว่าตอนนี้พร้อมที่สุดทำไมมันถึงใช้ระยะเวลานานจริงเพลงนี้กว่าจะออกมา
ครับ คือจริงๆแล้วตัว plan ของซิงเกิลเนี่ยครับเรา plan กันมาเป็นปีแล้วครับ
หลายปีแล้วใช่ไหม
แต่ว่าติดที่ผมคือคิวละคร
อ๋
เพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเกิดเราถ่าย
อ๋อ
อ
ละครใช่ไหมครับเราก็จะไม่มีเวลาไปโปรโมท
อืม
แล้วก็ plan เนี่ย plan มานานแล้วแต่พอถึงเวลาจะทำปั๊บผมปิดละครอย่างเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยผมปิดไป2เรื่อง
อืม
ก็รีบเลยครับประมาณเดือนหนึ่ง
ยกพวก
อ่า
ใช่ครับก็คือไม่ใช่ปิดครับไม่ปิด
ไปปิดอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ไม่ปิดไม่ปิด
กองปิด
อ๋
ปิดกองถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
กองละคร
อโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตัวแข็งแล้วจริงๆฟาดมาเบ้นี่
แล้วก็คือ ไม่ฟาดไม่ฟาดไม่ฟาด
ฟันเฟิร์นนี่ไปหมดเลย
คือเห็นรอนยกไม้ยกมือแบบนี้คือที่หลบๆไม่ใช่อะไรนะ
ครับ ครับ
กลัวใช่ไหมครับ
กลัวตบแล้วหลับครับผม
ระแวงครับผม
หลับคล่ำจริงๆใช
สไตล์เราไม่สู้ด้วยครับผมเตะอยู่งั้นเราก็นอนให้เตะ
่ไม่สู้คน
เตะจนหงุดหงิดอ่ะมึงขึ้นมามึงขึ้นมาเด้
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
ขอโทษครับพี่รอน
ครับผมนะก็เรียกว่าไปใช้ช่วงเวลาที่ผ่านมาจริงๆ
สู้หน่อย
ครับ
ก็อยากทำเพลงแต่ว่ามันดันติดนู่นติดนี่เลยเพราะเรื่องของละครนั่นเอง
ครับ ต้องเลย
อืม
ตอนนี้พอมีช่วงเวลาแล้วก็เลยมาลงในสิ่งที่เรารักจริงๆแล้วตัวรอนเนี่ยชอบเรื่องของการเล่นละครหรือร้องเพลงมากกว่ากันจริงๆ
ครับผม ใช่ครับ คือโดนถามบ่อยมากครับแล้วก็ตอบยากเพราะว่าคืออย่างงานแต่ละสายงานเนี่ยมันต่างกัน
อืม
ความสนุกมันต่างกันเนี่ย
แต่พื้นฐานของเขาเรียกว่าต่างๆครับมันมาจากศาสตร์เดียวกันเพราะอย่างในบ้านใน
อ๋อ
AF เองเนี่ยผมก็เรียนทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็แสดงด้วย
อ่
อ๋อ
ก็ถือว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะที่เราได้
า
ครับ
เอาความรู้ที่เราเคยเรียนในบ้าน AF ครับ มาใช้จริงในงานทำงานเลยถือว่าผมชอบหมดเลย
อือฮึ เหมือนจริงๆทั้งแบบว่าการร้องแล้วก็การแสดงเนี่ยมันก็อยู่ในหมวดในเขาเรียกว่าอะไรเป็นศิลปะหรือว่าการเรียนการแสดงเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องแต่ว่าเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ความหนักเบาในการใช้ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแต่คือมันเป็นเขาเรียกว่า basic เนี่ยมาจากที่เดียวกันเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
นะมันความสนุกมันก็คล้ายๆกัน
นะ
ครับ
อารมณ์ประมาณนี้นั่นเอง
คือ ครับผมเห็นแล้วแบบว่าอยากจะแบบไปช่วงหน้าดูรอนเต้นแล้วอะนะฮะ
ครับ ใช่นะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวถามถึงกระแสตอบรับเพลงนี้กันหน่อย
ครับ อ่า
ครับผม
ดีกว่าปล่อยออกมาแล้วเนี่ยได้รับกระแสตอบรับจากแฟนคลับอะไรยังไงกันบ้างบ้างฮะเขามาพูดถึงอะไรยังไงไหมฮะ
ครับ ดีดีมากครับเพราะว่าอย่างเอาเป็นตัวแฟนคลับของผมคนเองเนี่ยคือทุกๆคนก็รอครับรอที่จะเห็นผมทำเพลงเป็นแนวเต้นอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
แล้วก็พอผมทำเป็นเพลงเต้นออกมาผมโตขึ้นใช่ไหมครับก็คือคนก็ได้เห็นอีกมุมนึงว่าเฮ้ยเรามีความสามารถตรงนี้ด้วยแล้วก็เวลา
ครับ
อืม
ไปทัวร์พวก school tour หรือว่าทัวร์ต่างๆเนี่ยคือน้องๆคือทุกคนตอบรับน่ารักมากครับ
ฮะ อ๋อไม่คือเพราะรอนเต้นเป๊ะก็โชว์ฟัวซะขนาดเนี้ย
ก็คือแบบ น่ารักน่ารัก
เออ
คนก็ชอบอ่ะ
โชว์ฟัว
ครับผมแหม
โชว์ฟัวโชว์ฟัว
ผมจะเอาไปใช้นะฟัวฟัวศัพท์ใหม่โชว์ฟัว
ไม่พูดเห็นรอนเต้นเก่งๆ
คือคำพูดบอลนี่ออกทางซอยสองมากเลย
คือแบบว่าคือ target เนี่ยบางทีเนี่ยดูจากคือครีเอทีฟที่เข้ามาเมื่อกี้ยังนิ่งๆอยู่เลยอ่ะตอนนี้แบบ
อันนี้คือเป็นอะไรครับอันนี้คือเป็นอะไรครับ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้สั่นเพราะอะไรเนี่ยเราเห็นแล้วแบบมี
กางเกงนี่ชุ่มกันเลยเดียว
เชื่อ
ชุ่มเหงื่อชุ่มน้ำนะครับ
ตื่นเต้นเหงื่อตื่นเต้นเหงื่อได้เจอคนหล่อได้เจอรอนหุ่นเสียอย่างนี้ไง
ตื่นเต้น รอนมา ไม่คือต้องบอกว่าเห็นรอนเต้นเก่งแบบนี้เนี่ยจริงๆเขามีดีกรีนะคือเคยเป็นแชมป์ลีลาศมาด้วยใช่ไหมฮะ
ยังไงฮะ
อ๋อครับคือผมบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมเองไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่ามันมีแคมเปญหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ไปร่วมด้วยแล้วก็ไปแข่งขันครับแล้วบังเอิญว่าคือผมก็ชนะ ได้รางวัลชนะเลิศมาครับ
เขาเรียกว่าเก่งแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงๆผมไม่ได้เก่งนะคือผมก็คือเราเต็มที่กับทุกตัวงานนะครับเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มี
ชนะ อืม
basic เรื่องของลีลามาก่อนแต่ว่าเราก็อาศัยว่าเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เต็มที่
อืม
แล้วก็ผลมันก็โชคดีครับ
ครับผม
ก็คือได้รางวัลมา
อ
นี่ไงล่ะ
จังหวะ
ืม
แม่เนื้อถ่อมตัวด้วยนะโหสุดยอดเลยเดียวแล้วนี่วันนี้มีแฟนคลับกันมาด้วยนะฮะแฟนคลับเต้นตามเพลงพี่รอนได้บ้างไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ได้ไหมครับ
ได้ไหมอยากให้แบบว่าตอน
นิดหน่อย
นั่งแต่กดชัตเตอร์อยู่
ครับผม
นะฮะโอ้โหไม่รู้จะมุมไหนแล้วนะฮะ
ลองเต้นดูฮะหุ่นจะได้ไม่เสียทรงจะได้กลับมาเป็นชีวิตมีปกติของเขาบ้าง
<laughs> ผมจะไม่เสียใจ
ครับผมนี่ถ้าโหถ้ารอนโชว์เต้นนะแล้วก็แฟนคลับที่มาวันนี้เต้นไปพร้อมกันนะโอ้โหออกจอแล้วนี่แม่มันเต้นโอลิมปิกบิ๊กซีกันเลยเดียว
<laughs>
อ้าวเฮ้ยก็มา
อะไรนะฮะ
step เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นพี่
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยได้ดูแน่นอนแต่ถามเรื่องน้ำหนักนิดนึงคือจาก5ปีหรือว่าตอนสมัยการประกวดตอนนั้นน่ะเราจะเห็นรอนแบบผอมๆ
ครับผม ครับ
บ
ใช่ครับ
สู
างๆร่าง
งๆบ
ใช่
เพียวๆอ
า
ใช่
ยู่เลยตอนนี้แบบบึกตุ้มเลยเดียว
งๆนี่คือ ฟิตน้ำหนักขึ้น
ผมไม่ทายดีกว่าผมขึ้นมากี่โลอะทายเลยรู้ไหมอะผมไม่ทาย
ผม
10ไหม
50 โลอ่ะมัน
10 โล10โลใช่ปะ
10 โล
20โลครับ
เฮ้ย
20 โลเลยเหรอ
โอ้โห
จริงๆครับก็คือ
ขึ้นเท่าผมเลยนะ
เหรอครับ
แต่เสียทรงต่างกันเยอะเลย
<laughs>
ขอดูกล้ามพี่ต้อยอีกทีไหม
ครับผม
อันนี้ไม่ได้กล้ามแล้วนะเนี่ย
ครับผม จุ่นด้วยครับผม
นี่จุดนะ
จุ่นเลย
บุ๋ม
ครับผม
ครับผมขึ้นมา20 โล
เด็กๆแม่ไปเช็ดสะดือ
ใช่ครับ
คื
ไม่ดีฮะ
อเดี๋ยวขอนิดนึงนอกเรื่องนิดนึงคือแบบว่าใครที่อยากจะมีหุ่นดีๆแบบรอนอย่างเงี้ยคือต้องใช้ความพยายามหรือว่าต้องใช้ระยะเวลายังไงบ้างถึงแบบขึ้นมา20 โลแล้วแบบหุ่นดีขนาดเนี้ยหรอ
คือจริงๆผมก็ไม่กล้าเอาหุ่นตัวเองมาแบบเป็นแบบโอ้โหมาตรฐานนะแต่ว่าคือก็สามารถแนะนำได้นิดๆหน่อยๆครับก็คือเป็นเรื่องง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้กันนะครับเรื่องทานอาหารให้ครบ5หมู่ครับ
อืม อืม
แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับ
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำง่ายมากแต่ว่าคน
นี่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้กันครับจริงๆจริงๆ
ก็คือทานเราต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย
ใช่แล้วก็เรื่องอาหารก็ต้องทานให้ครบ5หมู่ด้วยครับ
นี่จริงๆเหมือนเคล็ดลับหุ่นดีเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไงแต่ทำไม่ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ทำไม่ได้กัน
นะฮะเพราะ
ครับผมแล้วเขาบอกว่าในมิวสิกวิดีโอนี่รอนได้โชว์ซิกแพ คด้วยนะ
เนี่ยไม่ใช่ one pack เหมือนพี่โต้งนะ
ครับผม
เขินไหมต้องโชว์
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหุ่นกินละขี้ กินละขี้กินละขี้
กินแล้ว
นี่ถ้าเป็นมีภาพ MV อันนี้เป็นจะมี2ชุด2ชุดครับจะมี
นี่ครับผม
ครับ
ชุดคอนเซปต์ก็คือเดี๋ยวจะมีชุดดำใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดขาวแต่ชุดขาวนี่คือจะเซ็กซี่หน่อยตรงที่คือมันจะแหวกตรงช่วงท้องครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็เป็นชุดที่ผมใส่ในวันถ่าย MV แล้วก็ไม่กล้าไปใส่ที่ไหนอีกเลย
ทำไมต้องใส่ไปโชว์สิรอน
คือจะใส่ก็ต่อเมื่อมีงานสำคัญที่โชว์บนเวทีเหมือนแบบว่ามีแสงไฟมีแบบคือเหมือนวาระที่ต้องใส่โชว์ครับแต่ถ้าเกิด
คือที่เราเห็นเมื่อกี้ยังไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ยังไม่มี
แต่เดี๋ยวใน MV
แต่
มันจะมีชุด
มี
อันนี้ที
ขาวที่เปิดโชว์ซิกแพคใช่ไหม
เหมือนว่าต้องเป็นเซอร์ไพรส์ไปด้วยไง
ใช่จะมี
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็นางเอก MV ของผมน้องเอสเธอร์นะครับ น่ารักมาก
เป็นไงบ้างคือไปดิวคือเคยร่วมงานกับน้องเขาไหม
นี่ชุดขาวนี่ชุดขาว
ไอ้นี้สับเข้าผับมากไปดิว
ใช่ครับ ตั้งแต่ฟัวนะ
ไปชักชวนดีกว่าไปชักชวนดีกว่า
ฟัว ดิว
ไป
ชักชวน
สับกัน
ชักชวนน้องเอสเตอร์เนี่ยมันโอ้โห
โอ้โห เอาไส้ไปไว้ไหนฮะ
คืออย่างตัวน้องเอสเธอร์เองเนี่ยผม
ไส้เอเซอร์
พี่บอกไส้รอนเหรอ
ไม่ใช่ไส้รอนนะอ๋อรอนนี่เอสเธอร์ครับก็คืออย่างน้องเองเนี่ยผมมีโอกาสได้เจอน้องตามงานช่อง3บ้างครับแต่ว่า
ครับ
ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ก็เลยคุยกับทางโปรโมเตอร์ว่าเฮ้ยผมเห็นน้องจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้คนเห็นแบบแนวแบบน่ารักของน้องเขาด้วยครับก็เลยติดต่อไปแล้วก็ชวนน้องมาเป็นนางเอก MV ให้
อ๋อจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า request น้องเขาไปด้วยเฮ้ย
ด้วยครับ ใช่
โหจำจริง
นี่เอสเซอร์ก็ต้องเต้นยับไปกับเราด้วยเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับอกน้องเต้นโอเคมากครับแบบ
โอ้โห
feel ได้มาก
มีทักษะ อะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครับ
ผมว่าขาน้องก็โอเคเหมือนกันนะฮะ
โอเคครับ
step dance เนี่ยดูเพียว
ไม่แต่น้องหุ่นดีมากครับตัวจริงตัวเล็กมากครับ
ใช่ครับ
เอวคอนิดเดียวนะ
เริ่ม
ดูการเต้นของรอนเนี่ย
ดูมี subtext กันแต่แรกนะตั้งแต่ไส้น้องเอสเตอร์แล้วก็มาเป็นแบบว่าขานะครับ
ดูจับมาเป็นส่วนๆนะฮะนี่ก็เบรกนี้ก็มาคุยอุ่นเครื่องคร่าวๆที่มาที่ไปนะครับของ
ครับผม ครับ
ครับผม
เพลงพร้อมหรือยังนั่นเองครับนะฮะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนคงพร้อมกันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้า
ครับ
ได้ไปพร้อมหรือยังกับรอนกันแบบเต็มๆเดี๋ยวได้เห็นสเต็ปนะแม่วันนี้น่าเอาไอ้เสื้อขาวตัวนั้นมาด้วยนะ
เสื้อดำจริงๆก็ถอดได้
เอาผมว่าเอาแต่พองงามดีกว่า
คร
เอาประมาณนึงก่อน
ับผม
โอเค
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเบรกกันสั้นๆแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้าเฮไทม์โชว์ครับเดี๋ยวได้
นะครับ
ครับ
ชมพร้อมหรือยังจากรอนโชว์กันแบบเต็มๆแน่นอนนะตอนนี้เบรกสักครู่เดียวครับ
ครับผม สักครู่เดียวครับ
ครับ
ดีเจเฮไทม์